ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับวันนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวจาก AT Farm นะครับเด้อผู้ใดหางัวอนาคตพ่อพันธุ์อยู่มื้อนี้ก็มีมาให้หลายตัวนะครับมีแต่งามๆด้วยพี่น้องครับแข็งๆตันๆเนาะครับเนาะแล้วก็พร้อมกับงัวทองแล้วก็งัวสาวนะครับเด้อมีให้คือเก่านะครับเนาะ พิกัดของ AT Farm ก็อยู่ที่บ้านหนองคูขาดตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อ ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็สิพาพี่น้องเนี่ยไปทักทายกับทางน้องอุ้ยครับสวัสดีครับน้องอุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ AT Farm ค่ะ มื้อนี้ก็มีงัวอนาคตพ่อพันธุ์หลายหลายตัวอยู่ค่ะ
ครับผม
สำหรับการรับประกันก็คือเก่าค่ะรับประกัน 14 วันมีใบรับประกันส่งฟรีอีก150 กิโลค่ะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อได้อค่ะ 0981273521 ID LINE กับเบอร์นี้แหละค่ะ
ครับผมเอาน้องอุ้ยเอาเบอร์ไหนก่อนครับเบอร์หนึ่ง
เอาแม่ทองก่อนเลยค่ะ
เอาแม่ท้องตัวนี่เนาะ
แม่นสาวทองแรก
งัวสาวทองแหลกนะครับหนังหนาๆนี่แหละพี่น้องผู้หางัวสาวอยู่ ส่วนสูงนี่เพิ่นวัดให้สุดโตเลยเด้อครับ ตัวนี้นี่น้องไอ้ท้องจักเดือนท้องพ่อใดครับ
ท้อง 5 เดือนคมโตค่ะ
ท้อง5 เดือนโค้มโตเด้อครับพี่น้องครับนี่งัวสาวทองแหลกจะให้เพิ่นเอาออกมาข้างนอกให้นะครับเนาะจะได้เบิ่งชัดๆแต่ว่าหนังหนาดีแห้งครับพี่น้องตัวนี้ ท้อง5 เดือนโคมโตนะครับเนาะอันนี้ตรวจท้องให้แล้วนะเว้ยเนาะ
ตรวจแล้วค่ะตรวจเมื่อเช้านี้
นี่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นออกมาไอ้ทางกว้างๆกันพี่น้องจะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยว Boonchoo จะพามาดูโอ้เงาหางไงบักคักพี่น้อง หนาย่างคักเลยล่ะ ตัวนี้ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้อง
ประมาณ140ค่ะ
ประมาณ140นะครับพี่น้องอันนี้คือเพิ่นไอ้ วัดให้แล้วนะครับเด้อนี่หลังตรงนี้แหละครับผม140อุ้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
29,500ค่ะ
นี่ 29,500
แม่นค่ะ
29,500เด้อครับพี่น้อง29,500เดี๋ยวสิเบิ้ง หนาชัดๆนะครับเนาะ นี่ หนังหนาย่างครับพี่น้องครับ นี่เบิ้งเอาใกล้ๆเรียบก็ดีๆอยู่นะครับเนาะ นี่ ตัวหนาๆเลยครับเป็นงัวสาวทองแหลกพี่น้องครับเงาหางแบบไง นะครับ อึ๊บ เดินครับบัดนี้ นี่นะครับ เดิน เบื้องทางซ้ายชัดๆนะครับนี่
โอเค
ตัวนี้หนาดีนะครับพี่น้องเบื้องด้านซ้ายครับ
หนังหนาค่ะ
หนาใหญ่ครับอยากได้ก็มาเอาได้อพี่น้องครับ
หนังหนาลึกดี
29,500 ต่อได้อีกอันนี้อุ้ยส่งฟรีห่อใส่ครับ
150 โลค่ะ
150 กิโลได้ครับส่งฟรีพี่น้องครับ
แม่น อันนี้ห้องจ่อๆได้ต่อได้นิดหน่อยค่ะ
อันนี้ห้องแบบเบียดๆเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละตำหนิบ่มีเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตำหนิไม่
ก็สิมีแต่นมติ่งมั้งแม่นบ่น่ะ
เดี๋ยวบ่เห็น
แม่นมีนมติ่งติ่งหนึ่งค่ะ
นมติงหนึ่งครับพี่น้องเอาเรื่องนมติงบ่เป็นตำหนิหรอกพี่น้อง นี่นะครับตัวแรกนะครับเนาะ เดี๋ยว Boonchoo จะพาไปเบิ่งตัวที่2กันครับพี่น้องตัวที่2พี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์2บัดนี้ก็สิเป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องงัวสาวตัวนี้ได้ งามๆเลยครับสีพี่น้องครับสีบักตาลแล้วก็ลึกดีอยู่หนาดีพร้อมเบิ่งหนังคอเอา น้องจะเดือนครับน้องอุ้ย
ประมาณ5 เดือนค่ะ
5 เดือนลูกพ่อใดครับ
บ่มีใบค่ะ
อันนี้บ่มีใบเด้อครับเบิ่งโตตนเอาพี่น้องส้นสูงเท่าไหร่ครับบัดละ
แม่น 115ค่ะ
ส้นสูง115เด้อครับพี่น้อง อุ้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
15,500ค่ะ
นี่15,500พี่น้องครับได้สีแบบนี้หนังหนาๆแบบนี้เอาต่อเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่งบหมื่นกว่าบาทเด้อครับพี่น้องได้ตัวดีตัวงามอยู่เนาะ นี่แหละเอาเบื้องหน้าตานะครับเนาะ ดูหน้าตาหูสั้นๆโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับนี่ถึงเชิงความเรียบบ่มีปัญหาจับได้ใบได้พร้อมนะครับเนาะนี่ จับได้ใบได้เบื้องแผ่นหลังเอาเม็ดสีบักดีนะครับเด้อลึกดีอยู่ เอาหางกันใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องครับ นี่เลือกเอานะครับ นี่เด้อ เล็บนะครับเนาะ นี่ผู้ใดอยากเบื้องเล็บก็ นี่แหละเบื้องชัดๆนะครับ เดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลังเบื้องความหนานะครับเนาะ โอเคครับอันนี้ พอได้ครับอันนี้นี่ ยืนสั่นเดี๋ยวที่ยางออกให้เบื้องตัวนี้มีตำหนิอย่างมาครับน้องวิ
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีด้วยครับพี่น้องครับ
แม่น
ยืนดีๆล่ะ นี่จัดให้ดูสวยๆเลยนะครับพี่น้องเอา15,500ครับพี่น้องครับ ตำหนิไม่มี หาสีแบบนี้ก็มาเลือกเอานะครับเนาะ งัวสาวยังมีให้อีกนะครับเลือกกับงัวพ่อพันธุ์ผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวจังเบิ่งกันมีแต่ตัวงามๆนะครับราคาเบาๆให้เลย นะ ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับสามนี่เป็นแพ็คคู่นะครับเด้อเป็นงัวสาว 2 ตัว
แม่นสาวน้อยกำพร้า จ้ะ
ตัวนี้ก็สีขาวเปลือกบดแต่ว่าใหญ่ดีอยู่ตัวนี้
ตัวหนึ่ง แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ตัวใหญ่นั่น6 เดือนค่ะสูง125
ตัวนี้6 เดือนนะครับเด้อสูง125แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สูง125นะครับ ผู้ใดเบื้องต้นธรรมชาติก็เบื้องเอาตัวน้อยนี่จักเดือนครับ
ตัวนี้นี่ประมาณ3 เดือน4 เดือนนี่แหละค่ะ
3 ถึง 4 เดือน
แม่น
อันนี้สิจัดแบบแพ็คคู่ให้เลยนะครับ
แม่นค่ะแพ็คคู่
ตัวนี้ไอสูงเท่าไหร่น้องวิวัฒน์ไป
ตัวนี้ประมาณ
100เท่าไหร่110ได้ยินเนาะ
110 จ้ะแม่นอยู่นำกันนี่
เอาคู่นี้ นะครับพี่น้อง คู่นี้อุ้ยเปิดไว้เท่าไหร่
คู่นี้เอา18,500ค่ะ
18,500ถึงตัวละบ่ถึงหมื่นนะพี่น้องครับ
ตัวละหลักพันค่ะ
18,500นะครับ นี่ตัวใหญ่นี่สูง125ได้อีกนะครับเด้อ
แม่นค่ะแม่นตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่อยู่ค่ะ
เป็นงัวสาวแพ็คคู่ ตำนี้กับว่าน่าจะมีอย่างเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตำนี้ไม่มี
หรือว่าสิยกเป็นสาวชุด3ตัวนี้รวมกันก็ได้
นะครับ เอายก 3ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง
แม่นเดี๋ยวให้ราคาพิเศษค่ะ
3ตัวนี้นะครับ 3ตัวนี้เอาราคาพิเศษไปเลยนะครับเบื้องด้าน สายของน้องเขานะครับ นี่ ราคาพิเศษไปเลย บ่มีตำหนิเนาะคู่นี้ก็ได้
ตอนนี้บ่มีค่ะ
นี่พี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวบดทั้งคู่เด้อครับเด้อเบอร์ที่3นะครับคู่นี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ที่4ครับผม
เบอร์ที่4นี่เอา ตัวนี้ก็ได้
นะครับเด้อเบอร์ที่4นี่ก็
ตัวนี้เป็น
เอาตัวเดี๋ยวให้เพิ่นเอามากันพี่น้องครับ หยุดไปเข้ากัน พี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปเด้อครับเด้อตัวต่อไปนี่เป็นงัวผู้ตัวงามงามอยู่เด้อพี่น้องครับงามคักๆนะครับตัวนี้น้องจักเดือนละครับน้องเอ้ย
ตัวนี้8 เดือนค่ะ
8 เดือนตัวใหญ่ได้หลายพี่น้องลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกของออฟฟอร์ดเด้อค่ะไอ้ใบหลอดมีแต่ว่าเพิ่นกำลังหามาให้อยู่
ใบหลอดเพิ่นกำลังหาอยู่พี่น้อง
แม่นค่ะ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเป็นงัวผู้โบดสูงใหญ่อยู่เด้อครับอายุ8 เดือนสูงเท่าไหร่น้องอุ้ย
132ค่ะ
สูง132เด้อพี่น้องครับเอาสิถามราคาให้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
27,500ค่ะ
ตัวนี้ 27,500 นะครับพี่น้องครับนี่
ตัวนี้พันธุกรรมดีๆเลยค่ะ
ผู้ใดหาตัวใหญ่ๆนั่นเนื้อหนังหนาๆนะครับเนาะตัวนี้ได้ละ
เกิดจากแม่160ค่ะ
แม่เพิ่นสูง160ว่าซั่นพี่น้องครับนี่เบิ้ง
แม่น แม่ก็สายเลือดดีเลยค่ะ
นี่เบิ้งหน้าตานะครับเนาะนี่เบิ้งหนังข้อหนาๆเอา นะครับให้เบิ้งเล็บ เดี๋ยวเบิ้งแผ่นหลังหนอกต่างๆเลยล่ะครับตัวนี้ นี่สูงไงเดี๋ยวเป็นชุดสิผ้าเบิ้งเงาหางครับผม นี่ฝนตกลงมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ไข่สองเงาหางใหญ่นะครับเนาะ นี่ ไข่สอง ด้านขวากะบ่มีปาดบ่มีด่างบ่ลายเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะเอามาเอามีให้ไอ้เลือก3ตัวอยู่เด้อครับเด้อในส่วนของงัวผูก็ได้ เดี๋ยวที่เบิ้งด้านนี้อีกทีนึงก่อนที่จะไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ้งที่ละตัวนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ27,000ต้นวินวะ
แม่นค่ะ 27,500
27,500เอาต่อรองเอาอีกครับพี่น้องครับงัวบ่มีตำหนิดอก แต่ภาพเบิ้ง
รอๆเลยอะ
หล่อๆเลย เบิ้งตัวต่อไปครับ พี่น้องครับมาเบิ้งงัวผูตัวต่อไปครับพี่น้องตัวนี้ก็งามคือกันนะครับเด้อหูสันๆบลามันนะครับเขาบ่มีดอกเป็นงัวไอ้หัวโล้นนะครับเนาะตัวนี้ลูกพ่อได้จักเดือนแล้วครับน้องอุ้ย
ตัวนี้บ่รู้พ่ออ้ายแต่ว่าอายุประมาณ8 เดือน
ตัวนี้อายุประมาณ8 เดือนคือกันนะครับกับตัวเมื่อกี้ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
จ้ะ 127ค่ะ
ตัวนี้วัดแล้วนะครับแล้วสูง127นะครับอายุ8 เดือนก็สีแดงเข้มดีนะครับเนาะลำตัวค่อนข้างที่จะยาวดีคือกันครับตัวนี้ก็ได้ นี่ เดี๋ยวผมช่วยสิภาพเบื้องหน้านี่แหละครับนี่หนารอๆนะครับเนาะหนังข้อหนาคือกันกับตัวเมื่อกี้ เรียบบ่มีปัญหานะครับเอา นี่นอกต่างๆแล้วที่ถามราคาตัวนี้ให้นะครับเด้อตัวนี้อุ้ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ 19,500ค่ะ
ตัวนี้ 19,500นะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวสิพาเบื้องทางถ่ายครับ แข้งขาเบื้องไกลๆก็เหยียดดีขาใหญ่ดีอยู่พี่น้อง 19,500ไข่ดำ2ใบนะครับเนาะสีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ นี่ อยากได้ก็ มาเอาครับพี่น้องครับ เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
ไปเลยโย
นี่นะครับเด้อนี่ด้านซ้ายหน้าๆนี่แหละครับผมเห็นสีดำๆนี่เพิ่นในนอนในเกียกพื้นนะครับพี่น้อง นี่พื้นมันเปียกนะครับเนาะ นี่เบิ่งท่าเดินท่ายางไปพร้อมนะครับ ตัวยาวดีอยู่19,500ได้ตัวงามอยู่ได้อพี่น้องเด้อสีจริงๆนี่แดงเข้มดีนะครับเนาะเบิ่งกล้ามไทยเอา นะครับนี่แหละ งัวผูยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเราเป็นทุกจังที่บ้าไปเบิ่งกันเอาตัวนี้ชัดๆก่อน เล็บไม่มีปัญหาหน้าตานะครับ เบิ่งแผ่นหลัง ตัวใหญ่คือกันสูง127นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งแดงดีๆครับผม
นี่โตข้างกันเนี่ย
นี่นะครับ ตัวข้างกันนั่นแหละพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง
เงี้ยเดี๋ยวเงี้ยมันนี่ไปพุ่น
นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปแดงแดง
ตัวนี้ โอเคตัวนี้แหละ
นี่ ตัวนี้สีแดงเข้มดีงามดีคือกันตัวนี้น้องเขาจักเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนลูกพ่อใดตัวนี้
ตัวนี้บ่มีใบคือกันค่ะ
ตัวนี้บ่มีใบส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
120บวกๆค่ะ
120กว่านะครับตัวนี้ก็ได้120บวกบวก
จ้ะ
ตัวนี้อุ้ยเปิดเท่าไหร่
16,500ค่ะ
ตัวนี้ 16,500เด้อครับพี่น้องครับ16,500นะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบื้องแผ่นหลังนะครับ จะพาดูแผ่นหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ดีที่พี่น้องครับ 16,500ตัวงามนะครับเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม จะพาเบื้องท้ายเบื้องหางเอาเบื้องชัดๆเด้อพี่น้องเด้อมีงัวผู้ให้อยู่3ตัวมักตัวไหนเลือกเอานะครับ สีแดงเข้มดีสุดตัว ไข่2ใบ ด้านขวากับบ่ปานบ่ดังนะครับแดงดี นี่นะครับ ชอบตัวไหนมาเลือกเอาเลยนะครับเด้อ นี่เบื้องมุมไกลๆกะด้วยกันอาจจะไม่ให้แค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ